สวัสดี FC ทุกท่าน หลังจากที่พี่นัทลงไลฟ์ใน FC โอ้โห พูดนะคะ โอ้ โอ้ FC หลังจากที่พี่นัทลงไลฟ์นะคะ FC เกิดอะไรขึ้นนะคะ เห็นไหมนะ ฝนมานะคะพี่ๆนะ ฝนมาฟ้ามืดเลย นู่นเห็นไหมคะ มาแล้วนะฝน โอ้บ้านเรา นะคะ โอ้โหลม นะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านที่เป็นยังไง โอเคโอเคโอ้โห มาแล้วต้นไม้เราจะเป็นยังไงเด้อ พายุฝนมาแล้ว ว้าว โอ้โห พี่โคพี่โถหาที่หลบเร็วลูก นะพี่นัทไม่กล้าจะเดินออกไปข้างนอกนะคะ นี่แหละ โอ้โหโอ้ยต้นไม้เราโอ้ยแม่เช่า เอียงวะ โอ้ แรงมากแรงมาก โอ้โหต้นไม้เรา ว้ายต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 ายพี่โถเร็วหลบขึ้นหลังคาลูก ไปไปไปเข้ามาเร็วเร็วเข้ามานี่มา เร็วเร็วหลบหลบหลบมาเร็ว มานี่เร็วเร็วเร็วมาแม่มา โอ้โหต้นไม้ยวบเลยอะนะ โอ้โหดูสิ ถ้าต้นไม้มันไม่แข็งแรงพอนี่มันหักได้นะพี่เมื่อกี้นี้ ลมแรงมากหนูไม่กล้าออกไปข้างนอกเลยนะ โอ้กลัวแล้วมันบินมาหา โอ้โหนี่แหละนะ ทำไมพี่นัทถึงไม่ขึ้นไลฟ์ไม่ได้นี่ตกไปรอบนึงแล้วนะ มารอบสองปัดทีโทไฟที่บ้านดับแล้ว เอาเลยสิเอาติดอีกแล้วโอ้ยลมมันพัดสายไฟ โอ้ โอ้ไฟมันตกไฟมันตกโอเคโอเค โอ้ย เดี๋ยวหนูจะถ่ายให้ดูลมสักพักหนึ่งเด้อนะคะพี่โอ้ไฟดับอีกแล้วอะตายแล้วไฟดับ เฮ้ย นี่ ไอ้ที่ติดนี่คือไฟโซลาร์เซลล์ เร็ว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 โอ้โหน่ากลัวมากเลย bye bye ไปแล้วไปแล้วกลัว อรุณสวัสดิ์เช้านี้พี่ๆทุกคน โอ้เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมาก และแรงมากนะคะ ตอนนี้ก็ยัง น่าจะตกอีกนะ อึมครึมนะจ๊ะ อรุณสวัสดิ์เช้านี้ที่บ้านนาเพียงนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ ขอให้มี อาทิตย์ที่สดใส เป็นวันอาทิตย์ที่สดใสของทุกคนเด้อ ไฟดับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะพี่นัทออกมาดูไฟ ไฟยังไม่ติดเลย นะ น่าจะดับทั้งหมู่บ้านนั่นแหละ นี่ บางบ้านก็ติด บางบ้านก็ติด ไฟ นะเต็มที่เลย โอ้นกกาเต็มบ้านเลย นะ บรรยากาศเช้านี้ กับ ดงทองอุไรนะคะพี่ๆ โอ้โห เช้านี้ก็น่าจะ เมื่อคืนนี้น่าจะโดนฝนหนักนะ แดดเริ่มจะออก นี่แหละต้นไม้ที่ เราสมควรปลูกที่สุดนะพี่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันโตเร็วนะคะมันเลี้ยงง่ายนะ โตเร็วมันเลี้ยงง่ายนี่ นี่ ก็ เป็นทองอุไรแคะนะคะพี่ อันนี้ต้นไม่โตพันธุ์นี้อย่าไปซื้อมันนะ มันไม่โตนะคะมันอยู่ของมันแค่นี้ นะแล้วก็แมงภู่เต็มเลย ตอนนี้แมงภู่เต็มเลย ดมดอกไม้เขาชอบนะ อ้าวต้นไม้ก็ได้น้ำก็สดชื่นเนาะเหมือนคนแหละค่ะ นะได้น้ำก็สดชื่นเหมือนกันแล้วเรายังต้องอาบน้ำเลยต้นไม้เหมือนกันนะ น้ำสดชื่นได้หมดถ้าสดชื่น จะประมาณนี้ เดินออกกำลังกายกันเด้อนะ โอ้ย ชุ่มชื้นหมดทุกต้นนะพี่ ดูที่นี่ เปียกหมดทุกต้นดีแล้วได้โตเร็วๆ เดี๋ยวเราได้เปิดร้าน ก็ ไม่ลดต้นไม้ไปอีก 3-4 วันเนี่ยแหละพี่เอ้ย น่าจะ 3-4 วันไม่ต้องลดเลยแหละ ว่ามันชุ่มชื้นหมดทุกต้นแล้ว กุหลาบจิ๋วพี่นัทก็ไม่เป็นไร น้ำก็เยอะหน่อยในช่วงนี้ ไป นี่ ต้นนี้นะหนูจะบอกให้ FC ผู้ในพลเนี่ย ถ้าแดดไม่ออก ใบก็จะไม่กาง ก็จะเป็นเหมือนใบ ยาลาบ นี่เห็นไหม เนี่ย มันจะหุบอยู่เนี่ยนะ เนี่ย แล้วดอกไม้ก็ร่วงหมดเลยหัวโขนหมดเลยเมื่อคืนลมพัดเนี่ย นะถ้าแดดไม่ออกเพื่อนก็จะไม่กางใบเห็นไหม เป็นประเภทเดียวกับเป็นต้นไม้ที่หลับ เนาะ ใช้คำว่าเป็นต้นไม้ที่หลับไป มากกว่านะ เพราะว่า ดูสิเมื่อ ลมพัดดอกกระจุยกระจาย อันนี้นางหลับอยู่ปล่อยนางหลับไป ใครตื่นก็ตื่นไปนะ นางหลับก่อน นี่เห็นไหม เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะพาออกมาดู ถ้าแดดออกนางก็จะบานพรึบนะ นี่แหละบรรยากาศยามเช้า หัวสมองเสมอยังไม่ทำงานนะ เดินซะเนาะฉันเนี่ย โอเค ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับเช้าวันอาทิตย์นะจ๊ะ ขอให้มีความสุขอะเช้าวันอาทิตย์นะ เดินชมนกชมไม้ จะแวะใต้ต้นจำปีทุกรอบ เพราะว่ามันหอมนะพี่ๆ หอมมาก โอเค ไปกันต่อไป อ้าว สวยไหมล่ะ นี่ น่าจะมีพายุฝนติดกัน 3-4 วันน่ะเนาะ นู้นต้นไม้หนูก็แทงยอดข้างบนเยอะเลยเห็นไหม ใบมันจะขึ้นข้างบน แทงยอดขึ้นข้างบน โอเค โอเค ค่อยๆโตกัน โตกันไป โตกันไป